เนี่ยค่ะ เสิร์ฟดอกผัก ปลาโลกีแล้วก็ กะบาสีของเฮาเนาะค่ะเนาะกะบา นอนยังท่านได้ตื่นกันเลยค่ะ ต้มไข่ต้มไข่ค่ะ เอาไว้ตัดเป็นอาหารเที่ยงสำหรับแม่ปางนะคะ เพื่อนๆคะช่วงนี้แม่บ้านจะกินโปรตีนเยอะๆค่ะ ไดเอทค่ะ ต้มไข่ไว้จะทำกินกับพวกสลัดผักประมาณเนี้ยค่ะ ได้เวลาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะแม่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาลงดินเลยค่ะ เดี๋ยวเอาดินใส่กับ ที่เพาะ ถั่วนะคะ จะลงถั่ว เนี่ยค่ะ ถั่ว แตง ซูกินี่ ถั่ว ถั่วนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาดินมากบอีกรอบนะคะนะ อืม ดินของเรา บรรเลง บรรเลงแบบบ่ใส่ถุงมือเลย เดี๋ยวกบให้เรียบร้อยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย เพาะเรียบร้อยค่ะเมล็ดพันธุ์ผักของเราค่ะแม่บ้านเพาะเนี่ยนะคะ ส่วนนี่ค่ะ สี่หาถุงเลยค่ะ อันส่วนที่ยังท่านได้เพาะนะคะ เดี๋ยวจะเพาะวันหลังนะคะนะ เราจะเพาะไว้ในบ้านก่อนนะคะ ดูตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ที่แม่บ้านซื้อมาต้มยำ มาทำต้มยำแม่บ้านตัดโคนมา ลงนี่ไว้ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นมา ขึ้นมาน้อยนึง ส่วนถั่วฝักยาว ซูกินี่แตงของเราลง ในกล่องเรียบร้อยค่ะ รอ ประมาณเดือนหน้า เดือนหน้าครึ่งครึ่งเดือนหรือสิ้นเดือนเดือนหน้าเราก็เอาออกไปลงดินสวนได้เลยนะคะ ปีนี้เพาะเรียบร้อยค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ แต่ปลูกนอกบ้านยังทันได้นะคะ อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ อากาศยังหนาวเย็นเราต้องเพาะไว้ในบ้านก่อนค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตก เพาะผักเรียบร้อยฝนตก โอ้ยเนาะกุกกี้ก็ได้ ท่านี้บ่เคยลืมเนาะ สปริงแล้ว ปลาเห็ด ปลาเห็ดของแม่ปาง นี่คือปลาเห็ดหลังบ้านนะคะ ปลาเห็ดหลังบ้านของแม่ปาง น้องหมา เดี๋ยวแม่บ้านจะพาน้องหมาเดินขึ้นไปโน่นแหละค่ะ หน้าปากซอยแล้วก็ท้ายซอย กิ่งไม้ นี่คือป่าเห็ดหลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะป่าเห็ดหลังบ้าน นู่นบ้านค่ะ ป่าเห็ดหลังบ้านของแม่บ้าน ที่ดินขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่ดินขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะหลักแดนเนี่ยค่ะ นะคะหลักแดน มี เสือกผูกเหลืองๆนะคะหลักแดนลงไปโน่นป่านะ โน่นไปตรงเขาสามสันที่แม่บ้านชอบขึ้นเนาะค่ะ คือเขตแดนบ้าน ป้าน้องมาเดินก่อนค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เดินมาถึงหน้าบ้านแล้ว เดินมาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่บ้านจะพาเดินลงไปโน่นท้ายซอยนั่นค่ะ ท้ายซอยเลยค่ะ ไปไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนแปดโมง สามสิบนาที เงียบค่ะ แต่ละหลังคาเรือนเพื่อนบ้านยังทันได้นอนตื่นเลย หน้าบ้าน นอนยังทันได้ตื่นกันเลยค่ะ โอเค โอเค เดินเพิ่นได้เดิน เพิ่นได้เดินออกกำลังกายเลย happy เลย เดี๋ยวแม่บ้านจะแกล้งล้มนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านจะแกล้งล้มน้องหมาจะมาช่วยบ่ อ้าโอ้โอ้ โอ้ โอ้มาแบบเร็วเลยเห็นไหม มาแบบเร็วเลย มาแบบเร็วเลย มาแบบเร็วเนี่ย น้องหมากูกินนี่ ช่วยแม่ดีคือหยังถ้าแม่แกล้งล้มนี่ ถ้าแม่แกล้งล้มนี่พอจะวิ่งมาชวนทันทีเลยนะ ดีใจได้ช่วยแม่ ไป Have breakfast time breakfast time come on time กัน มา let's go ได้เวลาให้อาหารเช้าแล้วทีนี้เดินออกกำลังกายเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะหางหางหางคุณน่ะ breakfast time นั่นน่ะ <laughs> ดีใจจะได้กินอาหารเช้า
มาดูอาหารเย็นมื้อนี้ของเราค่ะ ของครอบครัวแม่ปางค่ะ มีแต่ นี่ค่ะ กาบาซีนะคะ ก็คืออ่าฮอทดอกฝรั่งนั่นแหละค่ะ ทางนี้ก็เอิ้นกาบาซีแล้วก็ปาโลกีเนาะค่ะเนาะอ่า มันฝรั่งบดห่อ แป้งเนี่ยค่ะ แล้วก็ นี่ก็ หนึ่งผักบรอกโคลีค่ะ ง่ายแม่นบ่คะอาหารง่ายๆสไตล์แม่ปาง กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ น้ำเดือดก็เอาลงไปต้มเลยค่ะ ส่วนไหนก็เหมือนกันค่ะ น้ำเดือดก็เอาลงไปต้มค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ก็เอากระบะสีลงไปเลยค่ะ ลงไปต้มเลยค่ะ นี่ ถ้าเพิ่นสุกเพิ่นจะลอยตัวขึ้นมานะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ทางนี้ก็ปลาโลกีเลยค่ะ เอาปลาโลกีลงไปต้มเลยค่ะ ถ้าเพิ่นสุกเพิ่นก็จะลอยตัวขึ้นมาคือเก่าแล้วค่ะ ยังแข็งโป๊ะอยู่เลย เอาลงไปทั้งแผ่นอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเพิ่นละลายเองค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเพิ่นสุกมันจะลอยตัวขึ้นมานะคะ กระบะสีเหมือนกันค่ะ ถ้าเพิ่นสุกเพิ่นก็จะลอยตัวขึ้นมาค่ะ นี่อาหารแบบเรียบง่ายเนาะค่ะเนาะ อาหารแบบเรียบง่าย ดอกผัก ลอยตัวขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ นี่คือได้แล้วนะคะ ดอกผักก็ได้แล้วค่ะ สองอย่างนี้ได้แล้ว อาหารภายใน สิบห้า นาที สิบ นาทีได้กินค่ะ ส่วนนี้ยังทันได้นะคะ ยังทันได้ลอยตัวขึ้นมาค่ะ ยังทันได้ลอยตัวขึ้นมา ต้องให้เพิ่นลอยตัวขึ้นมาก่อนค่ะ ถึงจะได้ค่ะ ใกล้ๆแล้วค่ะ เห็นไหม ใกล้จะลอยตัวขึ้นมาแล้ว ส่วนนี้ปิดเตาเลยนะคะ ได้แล้วปิดเตา เอาออกจากน้ำร้อนเลยค่ะ นี่ก็ปิดเตา นี่ อาหารเย็นแสนง่าย แสนง่ายง่าย แสนง่ายง่ายของแม่ปาง อาหารเย็นแสนง่ายง่าย เนี่ย เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ดอกผัก ลวกกะเอาออกเช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย หอม อืม รอเสิร์ฟค่ะ แล้วก็มาดูนี่ค่ะ กับบาซีของเขาค่ะ นี่ค่ะ มันลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ลอยตัวขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหม คือได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่คือสุกแล้ว เอาออกจากน้ำร้อนเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปิดเตา เอาออกจากน้ำร้อนเนาะค่ะ ในบ้านเอาออกจากน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย โอ้ย มีแต่หม้อค่ะ หม้อ มีแต่หม้อเนี่ยค่ะ นี่ เอาออกจากน้ำร้อนประมาณเนี้ยค่ะ เทลงถ้วย เอาไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ ประมาณเนี้ยค่ะ ไหม ง่ายนิดเดียวแม่นบ่คะ เนี่ย อาหาร ง่ายๆของแม่ปาง เสิร์ฟก็จะมี เนี่ยค่ะ เสิร์ฟดอกผัก ปลาโลกี แล้วก็ กะบาสีของเฮาเนาะค่ะเนาะ กะบาสีของเฮา เสิร์ฟก็จะประมาณเนี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ อเมริกัน ของแม่ปาง เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นค่ะ ง่ายแม่นบ่คะ